สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและแจ้งเตือนในการคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี่ยวเขินถูกโฟกัสชุดว่ายน้ำขอบคุณแฟนๆยกเป็นคนอบอุ่นเหมือนไมโครเวฟ ด้วยบทบาทสุดอบอุ่นในละครเรื่องซ่านเสน่หาที่นักแสดงหนุ่มอย่างเดี่ยวสุริยนต์โชว์ฝีมือเอาไว้อย่างโดนใจแฟนๆละครอย่างมากด้วยบทชายสุดอบอุ่น แต่มาหักมุมเสียชีวิตตอนท้ายเรื่องเลยทำเอาแฟนละครอินหนักร้องไห้ตามซึ่งล่าสุดวันที่ 3 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมานักข่าวก็ได้มีโอกาสได้เจอกับหนุ่มเดี่ยวซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าละครเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตของตนเองไป ได้แต่อ่านวนอ่านคอมเมนต์จากแฟนๆซ้ำๆที่พิมพ์มาถึงตนเองและยังรู้สึกเขินหนักเมื่อมีคนบอกว่าคาแรคเตอร์ในละครเป็นผู้ชายอบอุ่นเหมือนไมโครเวฟทำให้คนรู้สึกอบอุ่นอย่างมากที่ผลงานการแสดงได้ถ่ายทอดออกไปจนถูกใจแฟนละครแถมยอดคนติดตามในอินสตาแกรมหลักแสนแล้วโดยเจ้าตัวบอกว่าตนเห็นทุกการเคลื่อนไหวที่มีคนมาติดตามเพิ่มขึ้นทุกวันพร้อมออกปากขอบคุณที่มาให้ความสนใจและติดตามกับตนส่วนในละครเรื่องใหม่ที่ตัวเองจะแสดงก็คือเรื่องหม่ามี้ที่รักก็จะได้เห็นในอีกคาแรคเตอร์ที่ต่างออกไปซึ่งท้าทายอย่างมากเพราะมีหลายอารมณ์ที่ต้องถ่ายทอดทั้งในฐานะลูกสามีและพ่อของลูก ส่วนคลิปที่ว่ายน้ำอยู่ในสระแต่มีคนโฟกัสที่กางเกงว่ายน้ำเดี่ยวเขินม้วนบอกเห็นแฟนๆแซวๆกันอยู่เหมือนกันไม่หวงไม่ห้ามถ้าแฟนๆจะโฟกัสที่จุดไหนแต่จุดประสงค์หลักของตนคืออยากเห็นและอยากเป็นกำลังใจให้คนที่ออกกำลังกายโดยช่วงหลังตัวเองก็ต้องหันมาดูแลตัวเองด้วยการว่ายน้ำเพื่อลดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อแทนนั่นเอง อย่างไรก็ตามเราก็ต้องรอติดตามผลงานของหนุ่มเดี่ยวสุริยนต์กันต่อไปนะครับผม ซึ่งผลงานแต่ละตัวของเขาบอกเลยว่ามีคุณภาพเหมือนกัน